จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวอ้วนที่ถูกบูลลี่ไปทำศัลยกรรมเพื่อล้างแค้น สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง two hundred Pounds Beauty ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ฮันนะสาวอ้วนที่แอบชอบเจ้านายของตัวเอง เธอจึงมาให้หมอดูช่วยส่องดวงชะตาว่ามีโอกาสจะได้คบกันหรือไม่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็บอกว่าเธอไม่มีโอกาสนั้นเลย ด้วยความสงสาร หมอดูจึงเขียนยันนำโชคให้กับเธอ โดยที่ไม่เก็บเงินเลยสักแดงฮันนะเธอมีงานเสริมเป็นพนักงานคุยสายแก้เหงา เพราะเสียงที่ไพเราะของเธอนั้น มันทำให้ลูกค้าทุกคนคิดว่าเธอเป็นคนสวยหุ่นดีราวกับนางแบบเลยก็ว่าได้ แต่งานหลักที่เธอชอบมากที่สุดก็คือการเป็นนักร้องให้กับไอดอลเธอมีชื่อว่าเอมี่และกำลังมีชื่อเสียงอยู่ในตอนนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอแค่ลิปซิงค์โดยใช้เสียงของฮันนะที่ร้องอยู่ด้านหลังเวที แต่ฮันนะก็เหมือนว่าจะอินเกินไปหน่อย เธอเต้นไปร้องเพลงไป จนทำให้พื้นรับน้ำหนักไม่ไหว และตกลงไปข้างล่าง โปรดิวเซอร์ซังจุนจึงต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ เขายิงพลุขึ้นเวทีและใช้โอกาสนี้สั่งให้เอมมี่หันหลังหลบไป ก่อนที่ฮันนะจะลุกขึ้นมาร้องเพลงอีกครั้ง และทำให้การแสดงโชว์ผ่านไปได้ด้วยดี หลังจบงานเอมี่ก็มาต่อว่าฮันนะและดูถูกเธอที่อ้วนจนไม่สามารถทำงานได้ ผิดจากโปรดิวเซอร์ซังจุนที่รีบเข้ามาปลอบใจ และบอกว่าเธอทำมันได้ดีแล้ว แต่พื้นเวทีมันไม่แข็งแรงเองต่างหากซึ่งมันก็ทำให้ฮันนะยิ่งคิดไกลเกินไปใหญ่ จนเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับจองมินเพื่อนสนิทที่ทำงานเป็นคอรัสอยู่ในวงฮันนะได้บอกว่าเธอรู้สึกมีความหวังกับซังจุน เจ้านายที่แอบชอบมาแสนนาน จองมินจึงช่วยเตือนสติว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะคนหล่อๆแบบนั้นไม่มีทางชอบเธออย่างแน่นอนฮันนะจึงนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยคบหากับเซลล์ที่เป็นคนขายยาลดความอ้วน และเมื่อหลอกให้ฮันนะซื้อยาราคาแพงของมันได้สำเร็จ มันก็หนีไปและไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยฮันนะที่อกหักจึงกินยาประชดรักจนหมดกระปุก แต่ยังดีที่สามารถรอดมาได้ เพราะมีเพื่อนรักอย่างจองมินที่คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ พวกเธอจึงพากันไปสักรูปเดียวกัน มันมีความหมายว่าฮาคุน่ามาทาท่าหรือแปลให้เข้าใจว่าไม่ต้องเป็นกังวลและปล่อยมันไป จากนั้นฮันนะก็มาอัดเพลงใหม่ให้กับเอมี่ และทุกครั้งที่ได้สบตากับซังจุน ก็ทำให้ฮันนะฝันละเมอไปไกล จนหัวใจพองโตอยู่ตลอด หลังจากจบงานซังจุนก็พาเธอมาส่งยังโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง และทำให้ได้รู้ว่าพ่อของเธอเป็นโรคทางประสาทฮันนะจึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินมารักษาพ่อให้ได้จากวันต่อมาฮันนะก็ได้รับของขวัญกล่องใหญ่ที่มีชุดสีแดงอยู่ภายในนั้น พร้อมกับการ์ดเชิญเข้าร่วมงานวันเกิดของซังจุน เพื่อแทนคำขอบคุณที่ทำงานได้ดีมาโดยตลอดด้วยความดีใจ ฮันนะจึงรีบใส่มันโดยที่ไม่สนใจคำเตือนของจองมินและเดินทางไปที่งานวันเกิดด้วยกันแต่เมื่อทุกคนได้เห็นชุดที่เธอใส่มาก็ทำเอาถึงกับพูดอะไรไม่ออกและมองด้วยสายตาเหยียดหยามในรูปร่างและสัดส่วนของเธอฮันนะที่ไม่รู้ตัวยังกล่าวขอบคุณซังจุนที่ส่งชุดนี้มาให้ทำเอาเขาถึงกับงงเพราะเขาส่งแค่การ์ดเชิญไปให้เท่านั้นก่อนที่เอมี่จะเดินเข้ามาและใส่ชุดสีแดงที่เหมือนกับฮันนาไม่มีผิดซึ่งทั้งหมดก็เป็นแผนของเอมี่ที่ตั้งใจจะทำให้เธออับอายต่อหน้าทุกคนนั่นเองฮันนาที่รับมันไม่ได้เลยขอตัวกลับบ้านไปและเรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้ซังจุนต่อว่าเอมี่อย่างหนักเพราะเธอควรจะทำดีกับนางหมูตอนเอาไว้ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีใครร้องเพลงให้กับเราเหมือนกันมันคือตัวหาเงินชั้นยอดที่ควรจะเก็บรักษาเอาไว้และหนังก็ได้เฉลยอีกว่าซังจุนกับเอมี่กำลังแอบคบหากันแบบลับๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าฮันนะที่นั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำจะได้ยินทั้งหมดที่ทั้งคู่คุยกันด้วยความเสียใจเธอจึงกลับมาที่บ้านและคิดสั้นถึงขั้นคอต่อต่อแต่ก่อนที่จะลงมือเสียงโทรศัพท์คุยสายแก้เหงาก็ได้ดังขึ้นและทำให้ฮันนะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้วันรุ่งขึ้นฮันนะจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมเพื่อพบกับคุณหมอลีโดยเธอต้องการที่จะแปลงโฉมตัวเองใหม่ทั้งตัวแต่ค่าใช้จ่ายนั้นมันก็สูงเป็นอย่างมากฮันนะเลยขอเป็นการผ่อนจ่ายแต่คุณหมอลีก็ไม่ยอมและไล่ให้เธอออกไปได้แล้วฮันนะจึงจำเป็นต้องใช้ไม้เด็ดเธอเปิดเครื่องบันทึกเสียงและเป็นเสียงของคุณหมอลีที่เคยใช้บริการคุยสายแก้เหงากับเธอทำเอาเขาถึงกับอึ้งเพราะเป็นลูกค้าประจำมาโดยตลอดฮันนะเลยยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้ถ้าเขายอมให้เธอผ่อนจ่ายคลิปเสียงนี้จะไม่ถูกเผยแพร่ออกไปและทำให้คุณหมอลียอมตกลงในที่สุดเขาได้พาเธอไปเลือกรูปร่างและหน้าตาที่อยากได้จึงนั้นฮันนะก็จำใจต้องปล่อยสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เพราะการศัลยกรรมนั้นจำเป็นต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานหลายเดือนจนเมื่อถึงเวลาผ่าตัดคุณหมอลีก็ทำอย่างสุดความสามารถเพราะเขาจะไม่ยอมให้คลิปเสียงหลุดออกไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและการหายไปของฮันนะก็ทำให้อัลบั้มที่สองของเอมี่ต้องเลื่อนการเปิดตัวออกไปอย่างไม่มีกำหนดระหว่างนั้นฮันนะก็แวะไปเยี่ยมพ่อของเธอพร้อมกับมอบตุ๊กตาให้เพื่อเป็นตัวแทนของความคิดถึงส่วนซังจุนก็ออกตามหาฮันนะไปทุกที่เขาไปทั้งที่บ้านและโรงพยาบาลที่พ่อเธออยู่แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังหาฮันนะไม่เจออยู่ดีจนเมื่อถึงวันที่แผลผ่าตัดหายดีคุณหมอก็ได้ถอดผ้าพันแผลให้กับเธอและทำให้ฮันนะได้เห็นตัวเองในร่างใหม่ทำเอาเธอถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่สุดในชีวิตฮันนะจึงรีบออกไปช้อปปิ้งเธอซื้อเสื้อผ้าสวยๆที่ไม่เคยมีโอกาสได้ใส่มันก่อนที่จะบังเอิญได้พบกับซังจุนและเอมี่ที่อยู่ด้วยกันข้างนอกซึ่งตอนนี้เอมี่ก็อยู่ในช่วงขาลงจนต้องลดเกรดตัวเองไปแสดงซิทคอมทั่วๆไปจากนั้นฮันนะก็แอบตามทั้งคู่ไปที่ลานจอดรถเพราะอยากจะรู้ความเป็นไปของซังจุนก่อนที่เด็กส่งอาหารจะตะลึงในความสวยของเธอจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นฮันนะที่รู้สึกผิดเลยรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือในทันทีก่อนที่ซังจุนจะเดินเข้ามาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งฮันนะก็กลัวว่าเขาจะรู้ความจริงเลยหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาใส่และเดินหนีไปซะอย่างนั้นแต่เธอก็ยังแอบตามดูเขาไม่เลิกจนมาถึงยังเต็นท์ขายรถมือสองแห่งหนึ่งพนักงานเลยเข้ามาชมว่าเธอดูสวยราวกับเป็นดาราจากในทีวีทำเอาฮันนะถึงกับยิ้มออกมาด้วยความดีใจและซื้อรถกับพนักงานคนนั้นอย่างไม่ลังเลแต่ด้วยความที่ขับไม่เป็นก็ทำให้เธอชนเข้ากับรถแท็กซี่จนพังเสียหายคนขับที่โมโหเลยตรงเข้ามาต่อว่าเธออย่างหนักแต่เมื่อได้เห็นใบหน้าที่สวยงามความโกรธนั้นก็หายไปเป็นปลิดทิ้งรวมทั้งตำรวจที่มาช่วยโบกรถก็พากันหลงเสน่ห์ไปตามๆกันแต่เมื่อขอดูบัตรประชาชนก็ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกันฮันนะจึงถูกพาตัวไปยังโรงพักและต้องหาคนมายืนยันให้ได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับในบัตรนี้จริงๆเธอจึงติดต่อไปหาจองมินเพื่อให้มาช่วยยืนยันตัวตนแต่จองมินก็จำเธอไม่ได้เช่นกันและคิดว่าเป็นคนไร้บ้านที่นอนหลับอยู่แถวๆนั้นฮันนะเลยเปิดลายสักให้ดูจนจำได้ในที่สุดทำเอาจองมินถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวส่วนซังจุนเขากำลังหานักร้องหน้าใหม่ที่จะพามาเข้าสังกัดของตัวเองแต่ก็ยังไม่มีคนไหนที่เข้าตาของเขาเลยสักคนก่อนที่ฮันนะที่ใช้ชื่อปลอมว่าเจนนี่จะมาขอออดิชั่นในครั้งนี้ด้วยและเสียงของเธอบวกกับหน้าตาที่สวยงามก็ทำเอาทุกคนถึงกับตะลึงพวกเขารีบเซ็นสัญญาและรับเธอเข้าสังกัดในทันทีระหว่างนั้นนักร้องตกอับอย่างเอมี่ก็ไปเฝ้าพ่อของฮันนะที่โรงพยาบาลเพราะหวังว่าเธอจะกลับมาเยี่ยมพ่อและขอให้กลับมาร้องเพลงให้ส่วนคนเจ้าชู้อย่างจองมินก็รุกจีบเจนนี่อย่างหนักเขาเปิดวิดีโอของฮันนะให้เธอดูว่าควรจะใช้ feeling ประมาณไหนในการร้องเพลงทำเอาฮันนะที่อยู่ในคราบของเจนนี่ถึงกับทำตัวไม่ถูกและแกล้งทำเป็นถามว่านางหมูตอนนี้มันมีดียังไงกันซังจุนจึงได้ออกตัวปกป้องว่าฮันนะเป็นคนที่ดีมากๆทำเอาเธอถึงกับเขินไปเลยทีเดียวฮันนะเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับจองมินว่าเธอจะบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับซังจุนแต่จองมินก็เตือนว่าเขาเป็นคนที่แอนตี้การศัลยกรรมและผู้ชายอีโก้สูงอย่างซังจุนก็ไม่มีทางรับได้อย่างแน่นอนแต่ฮันนะก็เถียงว่าซังจุนนั้นเขาไม่เหมือนกับผู้ชายคนอื่นจนทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงใส่กันและฮันนะก็พลั้งปากพูดจาดูถูกจองมินว่าคนที่ไม่เคยมีความรักแบบเธอจะมาเข้าใจคนอื่นได้ยังไงและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แตกหักกันมาตั้งแต่นั้นต่อมาฮันนะก็เดินทางมาหาซังจุนเพื่อทานมื้อค่ำด้วยกันระหว่างนั้นเธอก็ถามว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมซังจุนเลยตอบว่าเขาชอบผู้หญิงที่สวยแบบธรรมชาติเพราะยิ่งปรุงแต่งมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งจอมปลอมมากขึ้นเท่านั้นทำเอาฮันนะถึงกับไม่กล้าบอกความจริงกับเขาเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นเธอยังได้พบกับสุนัขของเธอที่ซังจุนใจบุญเก็บมาเลี้ยงแต่ฮันนะก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่เคยเห็นมันแม้ว่าจะคิดถึงสักเท่าไหร่ก็ตามวันต่อมาฮันนะก็ปลอมตัวเพื่อเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลแต่เอมี่ก็ยังรออยู่ที่นั่นเธอเลยต้องรีบหนีออกมาจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่ฮันนะออกกำลังกายเสร็จก็ได้พบกับเอมี่ที่กำลังฝึกร้องเพลงและเสียงจริงๆของเอมี่นั้น มันก็ห่วยแตกเป็นอย่างมากจนเธออดไม่ได้ที่จะเข้ามาให้คำแนะนำและเผลอพูดคำสอนของพ่อออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งมันก็ทำให้เอมมี่ที่เฝ้าพ่อของฮันนะมาตลอดหลายเดือนรู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าก็คือนางหมูตอนฮันนานั่นเองวันรุ่งขึ้นฮันนาก็ได้รับสายจากโรงพยาบาลว่าจองมินเพื่อนสนิทของเธอได้กินยาเกินขนาดเพราะอกหักจากเซลล์ที่มาหลอกขายเครื่องซาวน่าให้ฮันนาที่รู้แบบนั้นเลยไปตามหาเซลล์ตัวแสบจนเจอและจัดการสั่งสอนมันว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกโชคดีที่ซังจุนได้เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันเพราะตอนนี้มันถึงเวลาที่เธอจะต้องขึ้นแสดงคอนเสิร์ตแล้วฮันนาที่อยู่ในคราบของเจนนี่ก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะนี่เป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของเธอเหล่าคนดูจึงเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อและเมื่อได้ฟังน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ก็ทำให้ดาวดวงใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นชื่อเจนนี่ได้ดังเป็นพลุแตกและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์มาตั้งแต่นั้นไม่มีใครในเกาหลีสักคนที่ไม่รู้จักเธอต่อมาขณะที่ฮันนาและซังจุนกำลังดื่มฉลองกันเขาก็ได้สารภาพความในใจออกมาว่ารู้สึกดีกับเธอมากแค่ไหนทั้งสองจึงโน้มตัวเข้าหากันแต่ก่อนที่จะได้จูบเธอก็กลัวว่าซิลิโคนที่จมูกจะทำให้ซังจุนรู้ความจริงฮันนาเลยพูดออกไปว่าเธอยังไม่พร้อมซึ่งเขาก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรก่อนที่จะเผลอหลับไปเพราะความเมาส่วนฮันนาเธอก็ยืนชื่นชมความหล่อของเขาและใช้นิ้ววาดสัญลักษณ์ฮาคูน่ามาทาท่าไว้ที่กระจกโดยที่ไม่รู้ตัวจนเมื่อเวลาผ่านไปซังจุนก็ตื่นขึ้นแล้วเอาผ้าห่มมาให้กับฮันนาก่อนที่เขาจะมองเห็นสัญลักษณ์ที่กระจกและรู้สึกคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างมากเขาจึงไปค้นดูเนื้อเพลงเก่าๆของฮันนาและได้พบกับสัญลักษณ์เดียวกันซังจุนจึงจำได้ในทันทีว่าเจนนี่ที่อยู่ตรงหน้าก็คือคนเดียวกันกับนางหมูตอนที่เขารู้จักมาโดยตลอดตั้งแต่นั้นเขาจึงเริ่มทำตัวถอยห่างจากเธอไปโดยที่ไม่ยอมบอกเหตุผลแต่ยังเหลือสถานะของเพื่อนร่วมงานเอาไว้ในงานเลี้ยงฉลองเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของเจนนี่ก็มีเหล่าเซเลบและคนดังมากมายมาร่วมงานก่อนที่เอมี่จะตั้งใจกลั่นแกล้งโดยการพาพ่อของเธอออกมาจากโรงพยาบาลฮันนะที่อยู่ในคราบของเจนนี่จึงได้แก้ตัวว่านี่คงจะเป็นแฟนเพลงที่ตามมาก่อความวุ่นวายทำเอาจองมินที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับรู้สึกผิดหวังและพาพ่อกลับไปส่งที่โรงพยาบาลต่อมาฮันนะก็ทนเก็บความรู้สึกแย่ๆเอาไว้ไม่ไหวแต่จึงได้บอกความจริงทุกอย่างกับซังจุนแต่เขาก็รู้อยู่ก่อนแล้วและเป็นเหตุผลที่ซังจุนตีตัวออกห่างจากเธอไปไม่เพียงเท่านั้นที่เขาไม่ได้พูดอะไรก็เพราะว่าฮันนะเป็นสินค้าที่สามารถสร้างเงินได้อย่างมหาศาลทำเอาเธอถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียววันต่อมาทางต้นสังกัดก็ได้รู้ความจริงของเรื่องทั้งหมดเพราะเอมี่ได้เอาหลักฐานต่างๆไปมอบให้และส่งผลให้คอนเสิร์ตของเจนนี่ถูกสั่งยกเลิกอย่างไม่มีกำหนดแต่ซังจุนก็ไม่ยอมเขายืนยันว่าจะแบกรับความเสียหายทั้งหมดเองและพาฮันนะไปขึ้นเวทีในทันทีและเมื่อการแสดงเริ่มขึ้นพ่อของเธอก็เดินออกมาเต้นที่หน้าเวทีและทำให้ถูกการ์ดเข้ามาลากตัวออกไป ฮันนะที่ทนต่อความละอายใจต่อไปไม่ไหวเธอจึงบอกเรื่องทั้งหมดกับเหล่าแฟนเพลงว่าเธอไม่ใช่เจนนี่แต่เป็นนางหมูตอนที่มีชื่อว่าฮันนะและชายเสียสติที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือพ่อของเธอที่มาให้กำลังใจนั่นเองและภาพในจอก็ได้เผยให้เห็นสภาพจริงก่อนที่เธอจะทำศัลยกรรมแต่แทนที่จะถูกคนดูต่อว่าพวกเขากลับเข้าใจและขอสนับสนุนเธอต่อไปฮันนะจึงวิ่งเข้าไปกอดพ่อด้วยความดีใจและป้ายชื่อเจนนี่ก็ถูกโละทิ้งทั้งหมดแต่แทนมาด้วยป้ายฮันนะดาวดวงใหม่ที่เจิดจรัสมากขึ้นกว่าเดิมและถึงแม้ว่าจะมีคนบางกลุ่มที่ตามแอนตี้เธอแต่ฮันนะก็ไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเธอตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่รักจนตอนนี้เธอสามารถตัดใจจากซังจุนได้แล้วแต่กลับเป็นตัวเขาเองที่รู้สึกชอบเธอมากขึ้นไม่กี่เดือนต่อมาฮันนะก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกและยังคงเป็นลูกสาวที่น่ารักของพ่อมาโดยตลอดส่วนคุณหมอลีโรงพยาบาลศัลยกรรมของเขาก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันพอได้ฮันนะเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบบฟรีๆและลูกค้าคนแรกของเขาก็คือจองมินที่ต้องการอยากจะสวยขึ้นและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือฮันนานั้นเขาคือสาวอ้วนที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงจนเมื่อเธออกหักและตัดสินใจไปทำศัลยกรรมก็ทำให้เธอได้กลายเป็นคนใหม่ที่ใช้ชื่อว่าเจนนี่ฮันนาได้ไปสมัครเป็นนักร้องและกลายเป็นไอดอลสมใจแต่กลับถูกเอมี่ตามกลั่นแกล้งทุกวิถีทางจนเธอต้องตัดสินใจบอกความจริงกับทุกคนด้วยตัวเองและจากนั้นมาเธอก็แจ้งเกิดอีกครั้งในชื่อของฮันนาอย่างสง่าผ่าเผยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หกจุดเจ็ด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ